สวัสดีค่ะ พบกับ Jarukun channel ค่ะ วันนี้ Jarukun channel พามาทานอาหารนอกบ้านนะคะ ที่ครัวสามิตรค่ะ ครัวสามิตรนะคะตั้งอยู่ที่ถนนสายทับทันหนองเต่าค่ะ ถ้ามาจากทับทันก็อยู่ทางซ้ายมือนะคะ เป็นร้านอาหารเล็กๆนะคะ ซึ่งมีความอร่อยแล้วก็ราคาถูกมากค่ะ ร้านเขาก็จะเป็นซุ้มนะคะไม้ประมาณนี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ เป็นป้ายเขียนว่าครัวสามิตรค่ะ รอบๆซุ้มไม้นะคะเขาก็จะมีไม้ประดับเล็กๆแบบนี้นะคะ น่ารักค่ะ ดูร่มรื่นนะคะ สีเขียวสวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารกันนะคะ เพราะเพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกเหมือนกันค่ะสำหรับอาหารนะคะ วันนี้เราสั่งข้าวผัดทะเลค่ะ ต้มยำทะเลค่ะ ดูสิคะจานใหญ่เบ้อเร่อแบบนี้เลยค่ะ ข้าวผัดทะเลนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวของกุ้งและปลาหมึกก็มีความสดมากๆค่ะ สำหรับอันนี้ก็เป็นทะเลลวกจิ้มนะคะ ก็จะมีปลาแรด กุ้ง ปลาหมึกค่ะ ปลาแรดเป็นอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดอุทัยธานีนะคะทุกคน มาชิมกันได้ค่ะ เฟรนช์ฟราย กุ้งแช่น้ำปลา ลาบหมูสามชั้นทอดค่ะ เห็นเยอะๆแบบนี้นะคะ คิดราคารวมกันแล้วแค่เพียง 650 บาทเองค่ะ คือถูกมากๆค่ะทุกคน ใครที่สนใจอยากชิมอาหารทะเลนะคะ รสชาติแซ่บๆนะคะ ก็มาได้ที่ครัวสามิตรค่ะ อร่อยจริงๆค่ะเจ้าของร้านอัธยาศัยแล้วก็ใจดีมากๆค่ะ ใครจะโทรมาสั่ง แล้วก็นำไปรับประทานที่บ้านก็ได้นะคะ ก็ใครสนใจก็มาได้ค่ะที่ครัวสามิตรค่ะ ครั้งนี้นะคะ Jarukun channel ต้องลาไปก่อนนะคะ ครั้งต่อไปเราจะพาไปชิมอะไรนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนไปก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยค่ะ